สวัสดีครับ อุดูทางมา วันนี้มาเก็บกาแฟสวนพี่สาวนะครับ กำลังสุกฉ่ำพอดีนะครับ ดูนะครับ ใกล้จะแห้งหมดแล้วนะครับ ไปดูบรรยากาศในการเก็บกาแฟว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ ต้องเลือกเฉพาะเม็ดที่สุกเท่านั้นครับเพราะว่าที่สีแดงนะครับ ไอ้เม็ดเขียว ต้อง ทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ รอให้มันสุกนะครับ ดูครับ เก็บเฉพาะสีแดงสีแดงๆเท่านั้นนะครับ ดูครับแบบนี้นะครับ ต้องรีบเก็บนะครับไม่งั้นเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวเก็บไม่ทันครับเดี๋ยวมันจะแตกแล้วจะร่วงหมดนะครับ ตรงนี้โอ้โหแดงจงจะดำแล้วนะครับ ต้องใช้สองมือนะครับถ้าเกิดว่าใช้มือเดียว ไม่ทางการนะครับ ดูครับกว่าจะได้แต่ละเม็ด นะครับ ต้องใช้เวลานะครับ ดูครับ โอ้ดูทำไม อีน้องกาแฟเปียละอะไรเกยเนาะเลยฮะ เว้ย งาเอออายุยาเนาะ ที่กิโลงาบ้านในเปียละเกมาเฮน่าเนาะว่าน่าเอามืองาอยู่เนาะ อ่ะสัว ที่ก็อี มาอีตลอดเนาะร้านในเปียยังไม่เย่กิโลงาบ้านเนี่ย สัวดอกเพจอยเนาะ อีน้องเย่กันแล้วในเปียเกมาได้แฮะ ดูนะครับ ฉ่ำมากเลยนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์อาราบิก้านะครับ ดูครับ
Ngata lo li ke ngata lo li nyi.
ดูครับ จะหมดแล้วนะครับ วันนี้มาตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะครับ เลิกงานประมาณห้าโมงครึ่งนะครับ วันนี้เก็บได้ประมาณสามกระสอบนะครับ ดูครับเนี่ย นี่นะครับต้องแยกนะครับ
เขียวก็เก็บสีแดงก็เก็บ
เก็บใส่หน้ากระหังนะครับ แล้วก็นำมาแยกใบออกก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาคัดเม็ดเขียวออกนะครับ ดูครับ เก็บไวมากเลยนะครับ ตอนนี้กำลัง คัดไอ้เม็ดเขียวออกนะครับ ดูครับ บรรยากาศในการเก็บกาแฟวันนี้นะครับ ดูนะครับตอนนี้โอ้โหสุกฉ่ำมากเลยนะครับ ดูครับสวยจริงๆนะครับ อันนี้เป็นกาแฟเชอร์รี่นะครับ ดูนะครับอันนี้ คนเดียวนะครับของพี่คนนี้ครับ ดูนะครับเก็บ
เยอะไหมครับเยอะไหม
เก็บได้เยอะมากเลยนะครับ
ตอบเลยครับ
ดูครับ น่าจะถึงประมาณห้าสิบกว่าโลนะครับ ดูนะครับ ตอนนี้กำลังเก็บไอ้เม็ดที่ร่วงที่พื้นนะครับ ดูครับ พี่รูปหล่อนะครับดูนะครับ
รอครับรอครับ
ดูนะครับตอนนี้กำลัง
แค่นี้บเลี้ยง
จะช่างตาช่างนะครับ
ครับ
ไปชมบรรยากาศกันเลยนะครับ นี่เจ้าของสวนนะครับ นี่ประมาณสี่สิบเอ็ดกิโลนะครับ
สีแดงน้ำ
ดูนะครับช่างเสร็จแล้วแบกใส่ในกระสอบนะครับ ในกระบะนะครับ ดูนะครับ นี่ช่างแล้วอันนี้เป็นของอีกคนหนึ่งนะครับ
ให้ตรงๆก่อน
นี่ของพี่สุกรอนะครับ ดูครับ
ใส่ไปเลยปี
โอ้สัตว์สิไป
ใส่หมูไม่ได้มั้ง ได้ไหม
ห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้ากิโลนะครับอือหือ
มาถึงซะหน่อยอ่อนไปซะหน่อย
ไม่เป็นไรห้าสิบเก้าไปเลย
ไม่ถึงหนึ่งขีดก็ไม่เอาอ่ะ
อันเนี้ยอันเนี้ยผมผมจะใส่ให้อีกอ่ะ
ใส่อะไร
เนี่ย
สองก้อนกะ
ก็เดี๋ยว
ก้อนเดียวขอสู
ดูนะครับ
อันนี้ของเมย์สูกะ
เก็บเป็นกิโลนะครับกิโลละห้าบาทนะครับ
เดี๋ยวก่อนเนอะเดี๋ยวก่อนเนอะ
กิโลละห้าบาทนะครับ
วันนี้โรยครับโรย
ได้ห้าสิบเก้าครับวันนี้
โรยแล้วครับ
ยี่สิบเก้า เอานั่งออก สองเก้า
พี่สุกรอไปแบกใส่ในกระบะรถแล้วนะครับ
กำลังหาแฟนอยู่ครับแฟนก็ยังไม่มีสักคนเลย
ยี่สิบแปดกิโล
ยี่สิบแปด
ดูนะครับ บรรยากาศในการชั่ง กาแฟนะครับ
ใช่ใช่ใช่
อันนั้นของน้องสากะ
แรงเยอะนะครับ
อ่าน้องสาว
ดูนะครับชั่งแล้วนะครับ
ใส่ใส่นะ ใส่รถกันมาได้มาได้กิโลเนาะ สามสิบสี่
อันนี้เป็นเม็ดเขียวนะครับใกล้จะเต็มกระสอบนะอันนี้แยกไว้นะครับ ดูครับ เจ๊ใหญ่นะครับเจ๊ใหญ่เตรียมตัวจะกลับบ้านแล้วนะครับดูนะครับ
กลับบ้านครับ
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ดูนะครับ มีทั้งเด็กแล้วมีทั้งผู้ใหญ่นะครับ
เอาเอาพี่เอากิโลไปไว้ที่ไหน เอากิโลใส่ของน้องยังไม่ได้ชั่งเลย เอากิโลใส่ที่รถ
ดูนะครับบรรยากาศวันนี้ โชเฟอร์ครับกำลังจะกลับรถแล้วนะครับ
โอ้ น้องใหม่วันนี้เก่งยี่สิบกว่ายี่สิบสี่
ดูครับ
น้องใหม่เก่งยี่สิบสี่
ฟอร์ดแรงเจอร์นะครับ ดุดันไม่เกรงใจใครนะครับ ดูนะครับจะกลับรถนะครับ ที่มันแคบไปนิดนึงนะครับ ต้องค่อยๆกลับรถนะครับ ดูนะครับ
มาเด้อมาเด้อชาวไทยใหญ่มาเก็บกาแฟกัน
ใหญ่ไม่เห็นก็
ชาวไทยใหญ่นะครับดูนะครับ
ชาวบะลองก็ได้ครับ แต่ผมไทยใหญ่นะครับ
ดู อืมไทยใหญ่ครับ
这进来一来没呢，好有啥个呢？啊，就落里直接来两个票，那么直接票。
ดูครับ เร็ว กลับรถยากนะครับที่มันแคบไปนิดนึงครับ อันนี้เป็น Ford Ranger นะครับ
你กินน้องเนาะ
ตัวเก่านะครับเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะครับ
อันนี้เออเดี๋ยวเราไปพูดถึงคนไหนเลยขึ้นมาเลย
ไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาเลยครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวลูกกินนมเสร็จแม่งอของกินนมนะเนาะ
ดูครับ ไปแล้วครับ ช่างแล้วครับ
สี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ดนะครับ
สี่สิบเอ็ด
โหแรงเยอะมากเลยนะครับโอ้โหแบบใส่แบบว่าสบายมากเลยครับ ดูครับ ดูครับตอนนี้กำลังแบกกระสอบกลับมานะครับ
ไปหมดแล้วไอ้ลูกเดี๋ยว
กระสอบกาแฟนะครับ
หนักครับคนหนักเลย สี่สิบกว่าแล้วกระสอบเนี้ย
ปีใส่
พี่สุบสุบรอบอกว่าหนักมากเลยนะครับดูครับ
ปีใส่ ก็เลยได้สามสิบกว่าถ้าใส่ถ้าใส่กระสอบเป็นสี่สิบสามนั่นน่ะ สี่สิบสามนั่นน่ะ
หนัก
เออนี่ไม่เต็มซะหน่อย ไม่ถึงสี่สิบสาม สี่สิบสอง
สี่สิบสาม
เพิ่มว่ะ
ดูครับ